สวัสดีนะครับ พบกับกระทู้ DIY อีกครั้งนะครับ ที่แรกว่าจะไม่จัดแล้วแต่อันนี้จัดเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนๆของเว็บ Thaimtb ก็แล้วกันนะครับ อย่างที่ทราบว่า Thaimtb เคยทดลองนำตีนผีเสือภูเขานะครับ ของ Shimano สิบเอ็ด Speed นะครับ มาใช้กับ shifter เสือหมอบ สิบเอ็ด Speed นะครับ ซึ่งในครั้งนั้นมันใช้ได้ไม่ครบนะครับ หลังจากทดลองในครั้งนั้นว่ามันใช้กันได้ไม่ครบแล้วนะครับ เราก็ได้ไปทำการศึกษาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ พบว่ามันมันจะต้องใช้ตัวแปลงนะครับ ซึ่งเป็นตัวแปลงของค่าย Wolftooth นะครับ ที่ทำรถลิงนะครับ เราก็เลยมาศึกษาดูว่าเออเราจะแปลงยังไง ดูราคาตัวแปลงของเมืองนอกก็หลายตังค์นะครับ เราก็เลยจัดการใช้วิธีลักไก่ก็เลยแปลงที่ปลายของตีนผีดูนะครับ ซึ่งหลังจากเราแปลงที่ปลายตีนผีเสร็จแล้วนะครับ มันสามารถทำงานได้ยังไงเดี๋ยวดูในคลิปเอาก็แล้วกัน เรามาดูการใช้งานนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จานหน้าเล็กนะครับ เฟืองหลัง สิบเอ็ด อยู่นะครับ จานหน้าเล็กนะครับ เฟืองหลัง สิบเอ็ด นะครับ สิบ นะครับ เก้า ครับ แปด ครับ เจ็ด หก ครับ ห้า ครับ สี่ ครับ สาม ครับ สอง ครับ แล้วก็หนึ่งครับ จะเห็นว่ามันขึ้นได้นะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ เวลา เวลา เวลาเรา shift ถ้า shifter มันดังแก๊กแล้วเราต้องเติมอีกนิดนึงให้มันเข้านะครับ ก็ดัดแปลงกันแบบบ้านๆก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ตัวแปลง index ตีนผีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตีนผีไม่ช้ำด้วยก็คือสามารถใช้กับเสือภูเขาได้ปกติ แล้วก็ใช้กับเสือหมอบได้นะครับ มาดูขาลงนะครับ สองนะครับ สามครับ สี่ครับ กระโดดนิดนึงนะครับ ห้า หกครับ เจ็ดครับ แปดครับ เก้าครับ สิบครับ สิบเอ็ดครับ ขาลงก็ทำได้เกือบเนียนนะครับ แต่ก็มีเหลื่อมบ้างบางเกียร์ก็เป็นปกติของการดัดแปลงนะครับ อันนี้ก็ลองไปใช้ดูนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่คิดจะขึ้นดอยอินทนนท์หรือขาทัวริงทั้งหลายที่ต้องการใช้ shifter เสือหมอบ แต่แต่ต้องการใช้เฟืองเสือภูเขานะครับ อันนี้เป็นตีนผี ชิมาโน่ขาสั้นนะครับแต่ใช้ขายาวก็ได้นะครับ เอ็กซ์ ที สิบเอ็ด Speed ขาขาสั้นอันนี้ ส่วนเฟืองเป็นเฟือง เอ็กซ์ ที นะครับ สิบเอ็ด สี่สิบ นะครับ จริงๆแล้วจะใช้ สี่สิบสอง ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ส่วน สี่สิบหก นี่ไม่แนะนำเพราะมันใหญ่เกินนะครับ ก็จบ DIY ครั้งนี้เพียงแค่นี้แหละครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ขอบคุณครับ